แล้วก็เสียบเลย
ใช่ค่ะพี่คือมันไวมากพี่มันไวเกิน
แล้วก็เสร็จเลยอย่างนี้เหรอ
ป๊าเราอยู่กันกี่วันนะ
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันเหรอเดียว
อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวมีคนมาเม้นว่า มาเล่าหรือมาประจาน
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 18 ล้านปีขึ้นไป หากใครอายุไม่ถึง ปิด ปิดเดี๋ยวนี้ ไป
ชื่อนินิวค่ะ
ชื่อนิวอ๋อนิวที่เม้นมาเมื่อกี้เหรอ
ใช่จำหนูไม่ได้ใช่ไหม
นี่นิวที่เคยโทรมาเล่ากับแอดเหรอใช่ป่ะ
ใช่เด็กเอ็นเป็นงานกับเด็กสยอง
อ๋อจำได้จำได้แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ปิวหรือยังนะ <laughs> ว่าคลิปปิวไปเยอะมาก โอเคนิววันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าครับ
ชื่อเรื่องชื่อว่าพ่อหนุ่ม3 วิค่ะ
พ่อหนุ่ม3 วิเรื่องนี้นานยัง
เป็นเรื่องเล่าส่วนตัวกับแฟนสองคน
อ๋อ
อ่า
ได้ได้แล้วนานยังกับแฟนสองคนเนี่ย
ก็คบกันนานแล้วค่ะ
อืมเรื่องเป็นมายังไงพ่อหนุ่ม3 วิเนี่ย
จะเท้าความไปตอนช่วงแรกๆที่รู้จักกันดีกว่า
ครับ
ก็ตอนนั้นที่คุยกันเนี่ยเราเจอกันผ่านทางแบบทางแอปหาคู่แอปหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนั้นน่ะเรามีผัวอีกคนนึงอยู่
เออเออ
ก็เลยแอบคุยกับเขา
เออ
เพราะว่าเรากับผัวเก่าเราก็แบบทะเลาะกันแล้วก็ผิดจิตใจกันเรื่องที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ครับ
จนได้ออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ออกมาคุยกับเขาแบบเต็มตัว
อ่า
เออก็เลยนัดเจอกันไปเที่ยวกัน
ครับ
วันนั้นเขามารับที่แถวแถวตัวเมืองอุตรดิตถ์ละกัน
อ่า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 
ก็คือคุยกันมาได้สักพักหนึ่งแหละแล้วก็นัดเจอกันเราไปเที่ยวกันไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
ครับ ครับ
พี่รู้ไหมว่าหนูตกใจอะไรมากที่สุด
ตกใจอะไรครับนิว
ตกใจรูปโปรไฟล์กับตัวจริงเขาไม่เหมือนกัน
มันไม่คือมันดีหรือไม่ดีหรือยังไง
เขาดีเขาดีหนูไม่ได้บูลลี่หนูไม่ได้บูลลี่แฟนตัวเอง
อ่า อ่า
แต่คือตอนนั้นเราก็เป็นลูกเป็ดขี้เหร่แล้วเด็กตัวดำๆอ่ะ
อ่าครับ
แต่เราตกใจตรงที่ว่าเขาอายุ20กว่า
อ่า
แต่เขาเหมือนไอเนี่ยที่กระปะ
ฮะ
พี่เคยดูการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลไหมแล้วมันจะมีกระปะ
คืออะไรหมายความยังไงแอดไม่เข้าใจ
มันก็จะเป็นเขาก็จะไม่มีผมตรงกลางไงแต่จะมีข้างๆใช่
โล้นกลางอย่างนี้เหรอ อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อ่า ก็ หลังจากที่เราไปเที่ยวกันเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเอารถเนี่ยไปให้แม่เขาไปธุระแป๊บแป๊บนึง
ครับ
เราก็เลยพาไปที่บ้าน
อ่าฮะ
แล้วก็บังเอิญเจาะเหมาะเลยฝนตกไม่หยุดซะด้วย
โอ้ยบรรยากาศได้
บรรยากาศมันดีแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่พร้อมไงยังไม่พร้อมที่แบบจะมีอะไรกับเขา
เออ อาครับ
แล้วก็ไม่มีคนอยู่บ้านด้วย
อา
เขาก็เลยกระทำชำเราเราแบบทางอ้อม
ๆยังไง
ก็คือก็นอนเล่นด้วยกันนี่แหละค่ะพี่นอนเล่นเหมือนคู่รักปกติเลย
อา ครับ
เขาก็ใช้วิธีหว่านล้อมออบอ้อนอ้อนเรา
ยังไง
ก็แบบ พี่ขอหน่อยนะนิดเดียวนิดเดียว
เออ เออ
นิดเดียวจริงๆพี่เสียบเข้าไปไม่ถึง3
เออ
นาที
คือเดี๋ยวเขาอ้อนปุ๊บเราให้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ให้พี่
อ้อ
ไม่ได้ให้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ยอมหรอกแต่เราก็แบบเราก็ยอมแหละเพราะเราตอนนั้นก็ยอมรับว่าหนูก็ไม่มีที่พึ่งเพราะหนูไม่ใช่คนอุตรดิตถ์
อาครับ
เราก็ต้องพึ่งเขาเราก็ไม่ได้รักเขานะตอนแรกๆอ่ะ
อา อะฮะ
มันเหมือนว่าพอได้อยู่กับเขาไปนานๆอ่ะมันก็เริ่มรักเขาบ้าง
เดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องเดิมก่อนยังไม่คลี่คลายเลย <laughs> นิว
อ๋อ
พ่อหนุ่มแต่ว่าคือมันยังไงนะคือเขาอ้อนเราปุ๊บคือแล้วก็เสียบเลย
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ ใช่ค่ะพี่คือมันไวมากพี่ฝนตกยังไม่ถึงทันไรเลยก็เสร็จแล้ว
แล้วก็เสร็จเลยอย่างงี้เหรอ คือเรายังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยอย่างงี้เหรอ
ไม่
เออ
มันยังงงอยู่ไงพี่มันยังงงอยู่ แล้วหนูไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูคิดอะไรอยู่อ่ะหนูก็เลยบอกเขา
เออ
ว่าขอมานอนด้วยที่บ้านได้ไหม
อา
คืนนั้นก็เลยระบำกันทั้งคืนเลยพี่
ๆอ๋อ
อืม
แล้วต้องถามความรู้สึกของนิวก่อนตอนจังหวะที่แบบว่าตอน3
ตอน
วิอ่ะเรามันมีการขำในใจไหมหรือยังไงมันอุกมันอักมันอะไรยังไงไหมตอนนั้น
มันไม่ได้ขำพี่แต่พี่เข้าใจ feel ความรู้สึกคนที่แบบเรายังไม่ได้แบบเต็มใจให้เขาไหม
อ้อ
แล้วมันก็มีความงงอยู่ในนั้นอะ
งงด้วยอะไรเฮ้อฮะฮะเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างงี้เหรอ
แล้วมันไวมากเหตุการณ์มันไวมากพี่มันไวเกิน
<laughs> เจอกันครั้งแรก3 วิเสร็จโอ้
มันไวเกิน
เออ
แล้วมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นอะคืออยู่กับเขาป๊าเราอยู่กันกี่วันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเหรอเดี๋ยว
อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวมีคนมาเม้นว่า มาเล่าหรือมาประจาน <laughs> เฮ้ย
ไม่แอดรู้ไหมพี่เพชรรู้ไหมว่าหนูนั่งคุยกับแฟนหนูก่อนที่จะส่งชื่อเรื่องไปว่าป๊าเชื่อไหมว่าถ้าหนูส่งชื่อเรื่องแบบนี้ไปอะยังไงแอดต้องโทรมา
ว่า ว่า เออน่าสนใจจริงๆ
แอดโทรมาจริง
เออจริงๆมันก็มีเนาะมันเรื่องจริงเนาะแบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าคือผู้ชายเนาะแบบว่าอะไรแบบแป๊บแป๊บเดียวอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะ
อืมแต่แอดเชื่อไหมว่าตั้งแต่หนูอยู่กับเขามาแรกๆสักเดือนแรกเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกกับเขามากพออะ
เออ อ้าว
แต่เหมือนเขาไม่ได้หล่อเขาไม่ได้รวยนะ
อ้าว
แต่ความดีที่เขามีให้กับเราอะเราก็เหมือนเราเผลอใจไปรักเขาเอง
อ้าว อ๋อความผูกพันด้วย
อืม ใช่ แล้วเขาก็ดีกับเรามากๆพออยู่ด้วยกันมานานๆ
อืม อืม แล้วทุกวันนี้ยัง3 วิอยู่ไหมฮะ
<chuckles>
โอเคโทษทีครับโทษที <laughs> นี่ขำขำกันทั้งไลฟ์เลยตอนนี้ <laughs> ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์พ่อหนุ่ม3 วิของแฟนตัวเองนะฮะปัจจุบันก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันมา 2 ปีแล้ว
โอ้ 2 ปีแล้วขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับนิว
ค่ะ
ขอให้รักกันเป็นนานๆครับขอบคุณมากครับนิวที่มาแชร์ประสบการณ์กันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> พ่อหนุ่ม3 วิ โอ้ได้